วันนี้เป็นวันที่ศาลนัดไต่สวน จะถอนประกัน รุ้งไม้แล้วก็แอมมี่ในคดี ที่เรียกว่าคดีปักหมุดสนามหลวงเมื่อปีที่แล้วกันยา สิบเก้า ยี่สิบ กันยาปีที่แล้วคืออัยการโจทก์เนี่ย เขา ยื่น ขอถอนประกันตัว คือเดิมเด็กทั้งสามเนี่ยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวได้รับการประกันตัวมาเกือบปีแล้ว แล้ว ก็ อัยการโจทก์มายื่นคำร้องเมื่อหลายเดือนก่อนนะนะก็มันมีเหตุที่ทำให้ เลื่อนมาจนถึงวันนี้ แต่คราวที่แล้วก็มีการไต่สวนอานนท์ไปแล้ว คือเขาก็ขอถอนประกันอานนท์ด้วยแต่ศาลอาญามีคำสั่งไม่ถอนเพราะไม่ได้ผิดเงื่อนไข ครับวันนี้ก็คงเป็นกรณีเดียวกันน่ะอัยการเขาก็คงจะเอา พยานหลักฐานมายืนยันว่า เราผิดเงื่อนไขที่ประพฤติให้เสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
แล้วในส่วนของวันนี้ก็คือน่าจะเป็นบรรทัดฐานหรือมาตรฐานเดียวกับที่อ่ามีการพิจารณาของเคสของอานนท์ก่อนหน้านี้ไหมคะ
คือผมกับ แม่ๆ ของน้องๆทั้งสามก็ ก็เชื่อว่าน่าจะมีมาตรฐานเป็นมาตรฐานเดียวกัน แต่เราถามว่าเรากังวลใจไหมในสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ย ที่มีพฤติกรรมที่ว่า เด็กๆถูกถอนประกันถูกเอาเข้าเรือนจำไปเนี่ย ก็คงคาดหวังอะไรลำบากเพราะว่า ความมีมาตรฐานเนี่ย มันก็มีมุมมองที่แตกต่างกัน เราเชื่อว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ในวันนี้นะ เพราะว่า พูดแบบตรงไปตรงมาเลยผมไม่มั่นใจว่า อะไรจะเกิดขึ้นเขาอาจจะถอนประกันจับเด็กเข้าคุกไปก็ได้ครับ
ค่ะแล้วในส่วนแนวทางการที่เราจะเขาเรียกว่าอะไรในการ ยื่นประกันในเคสอื่นๆในในกรณีอื่นๆเพื่อที่จะขอสิทธิ์ในการประกันตัวของน้องๆที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยเราจะสู้ยังไงต่อคะในส่วนนี้ค่ะ
คือจริงๆแล้วเรายื่นประกันอยู่นะ ก็อย่างที่ผู้สื่อข่าวทราบอะครับว่า เรายื่นประกันมา หลายครั้งนับไม่ถ้วน ศาลไม่ให้โดยเหตุผลว่าไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่ง ซึ่งเราก็ได้คือตอนนี้เราต่อสู้เพียงใช้สิทธิ์ ตามกฎหมายที่ว่า ผู้ถูกกล่าวหาน้องๆต้องเข้าใจว่าน้องๆทุกคนเป็นผู้ถูกกล่าวหา ยังไม่มีคำพิพากษาใดๆถึงที่สุดว่าเขากระทำความผิด การเอาข้ออ้างของ ของโจทก์ หรือนอกสำนวนการพิจารณามาใช้ในการสั่งไม่ให้ประกันตัวเนี่ย เป็นกรณีที่เราเห็นว่าไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของรัฐธรรมนูญ เพราะรัฐธรรมนูญบอกว่าในมาตรา ยี่สิบเก้า บอกไว้ว่า ให้สันนิษฐานไว้ก่อน ว่าผู้ถูกกล่าวหาที่ถูกกระทำความผิดเนี่ย เป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะตัดสิน น้องๆทุกคนไม่เคยถูกตัดสินว่ากระทำความผิด เพราะฉะนั้นข้อแรกก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่ากระทำความผิดไม่ได้กระทำความผิด เพราะฉะนั้นกรณีศาลมีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวโดยอ้างเหตุผลว่า ถูกกล่าวหาในกรณีที่ ที่ที่ดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ศาลคิดไปเอง เพราะยังไม่มีใครบอกว่าเขาผิดหรือไม่ผิด อันนี้คือผมคุยกับน้องๆ สามสี่ คนแล้วว่า เราจะทำยังไงที่ท่านถามเนี่ยผมก็ตอบไม่ไม่ถูกกันเพราะน้องๆก็หมด คือน้องเขาก็ไม่ได้หวังอะในสิ่งที่เขาจะออกมาเพราะเขาตัดสินใจอยู่แล้วว่าเขา เขาสู้ต่อสู้ทางการเมืองเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนะเขาก็อย่างเพนกวินก็บอกเสมอว่า เรายื่นประกันเนี่ยเราต่อสู้เพื่อให้สิทธิประกันตัวเนี่ยเพื่อนักโทษทั้งหลายที่เพื่อผู้ต้องขังทั้งหลายที่ยังไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดให้มันมีมาตรฐานแต่มาตรฐานนี้มันยังไม่เกิดขึ้น เราคงยื่นประกันต่อเพียงแต่ว่าถ้าถามว่าเราหวังอะไรไหม ก็หมดหวังไปเกือบหมดครับ
ในส่วนของ
น้องขอเบิกตัวมาเพราะอย่างที่ทราบลุง เพิ่งถูกศาลอาญาปฏิเสธไม่ให้ประกันตัวในคดีคอปท็อปทั้งที่แกได้ประกันตัวมาตลอดและแกก็ไปมอบตัวแล้วแกก็ ไปพบศาลตลอดเวลาซึ่งคดีต้องเข้าใจว่าคดีคอปท็อปเนี่ยมันเกิดขึ้นนานแล้วนะ ก่อนที่จะมีเรื่องราวพวกนี้ด้วยซ้ำไป และเป็นเพียงข้อข้อกล่าวหาในในสายตาของเราก็เป็นข้อหากล่าวหาที่มันตลกอะเพราะว่า ใส่เสื้อก็โดนหาว่าหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์อันนี้เป็นเรื่องที่คงต้องต่อสู้กันต่อไปไม่ว่าเขาจะได้ประกันตัวหรือไม่ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับลุงเนี่ย ก็กังวลใจอยู่ เพราะเราเห็นว่าคำสั่งของศาลอาญากรุงเทพใต้ที่ไม่ให้ปฏิเสธไม่ให้ประกันน้องลุงเนี่ย เราเห็นว่ามันไม่เข้ากับ ข้อกฎหมายที่เราเชื่อ นะศาลอาจจะเชื่ออีกแบบก็ได้ เช่นท่านอ้างว่า ลุงมีพฤติกรรมที่เนี่ยที่ศาลเนี่ยศาลอาญารัชดาเนี่ย กำลังไต่สวนก็คือวันนี้ ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าผลออกมายังไงศาลอาญากรุงเทพใต้เชื่อเสร็จแล้วว่า เป็นการกระทำความผิดเราก็เลยไม่แน่ใจว่าวันนี้ไต่สวนแล้วมันจะออกมาแบบไหน นะพอเข้าใจตรงนี้นะครับครับ เดี๋ยวคงใช้เวลาไม่นานก็คงเที่ยงแหละครับแล้วเดี๋ยวมา
หมายถึงสามคนนี่คือเที่ยงหรือเฉพาะลุงคะ
อะไรนะครับ
เฉพาะน้องลุงถึงเที่ยงใช่ไหมคะหรือว่าทั้งสาม
วันวันนี้ไต่สวนก็มีรุ้งมีแอมมี่แล้วก็มีไม้เรียงกันคือรุ้งไม้แล้วก็แอมมี่ ซึ่งเราขอเบิกตัวมาอย่างที่คุณถามนะแต่ศาลบอกว่าเดี๋ยวจะพิจารณาสั่งวันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเบิกมาหรือเปล่า
ค่ะ
คือถ้าไม่เบิกตัวลุงมาก็ถือว่า ไม่เอาผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหามานั่งต่อหน้าในการพิจารณาคดี ก็ดูกันก็แล้วกันว่ามันเป็นธรรมหรือเปล่าครับ